นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปทุกคนอยู่ในความสงบอย่าส่งเสียงอย่าเปิดเสียงมือถือพิธีการจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดบัดนี้ท่านประธานสภาภาครวม ท่านผู้ว่าการภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง และ สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง พร้อมที่จะเป็นประธานผู้ประกอบพิธีแล้วลำดับแรกนะครับ ผมขอเรียนเชิญท่านประธานสภาและท่านผู้ว่าการภาค สามศูนย์ เอ หนึ่ง และผู้ว่าการภาค สามศูนย์ เอ สอง สามท่านจุดเทียนชัยบนโต๊ะประธานร่วมกัน เชิญครับต่อเทียนชัยบนโต๊ะประธานในนามอุดมการณ์ จิตและวิญญาณของการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นณบัดนี้ บัดนี้ท่านประธานพิธีประธานร่วมพิธีได้ต่อเทียนบนโต๊ะประธานกลับเข้านั่งที่ ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกใหม่แถวที่หนึ่ง แถวต่อไป
Up in my head, up in my head today. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion
ลำดับต่อไป ผมจะเรียนเชิญสมาชิกไลออนส์ใหม่จิตอาสาผู้จะเข้ามาอยู่ในครอบครัวล้านสี่แสนคนยืนขึ้น ถือเทียนด้วยมือสองมือระดับอกมองตรงมาที่ผม เมื่อผมกล่าวนำคำว่าข้าพเจ้า ขอให้ท่านได้โปรดเปล่งชื่อนามสกุลเพียงประโยคแรกเท่านั้นหลังจากนั้นให้กล่าวตามทีละประโยค ข้าพเจ้า ได้รับทราบ และเข้าใจ ในอุดมการณ์ และวัตถุประสงค์ ของสมาคม และของสโมสร ไลออนส์แห่งนี้แล้ว จึงขอให้คำมั่น และปฏิญาณตนว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะเข้าร่วมประชุม โดยสม่ำเสมอ ข้อสอง ข้าพเจ้า พร้อมจะอุทิศ กำลังกาย กำลังความคิด และกำลังทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือ เพื่อนผู้ด้อยโอกาส ในสังคมไทย อย่างดีที่สุด ข้อสาม ข้าพเจ้าจะรักษามิตรภาพ ในมวลหมู่สมาชิก ให้มั่นคง และธำรงไว้ ด้วยความสามัคคีธรรม ข้อสี่ ข้าพเจ้า จะรับใช้ในหน้าที่ ซึ่งสโมสร ได้มอบหมายให้ อย่างสุดความสามารถ ข้อห้า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตาม วัตถุประสงค์ พันธะและจรรยาบรรณ ของสมาคม และของสโมสร ไลออนที่ข้าพเจ้าสังกัด ด้วยดีตลอดไป ท่านดับเทียนโดยใช้มือโบก สมาชิกพี่เลี้ยงข้างหลัง ผมถือว่าท่านเป็น sponsoring member ที่มีส่วนร่วมในวัน Mission หนึ่งจุดห้า O I Day สองพันยี่สิบห้า กรุณาลุกขึ้นยืน ยกมือขวาตั้งฉาก ขอให้พูดตามผมด้วยเสียงดังฟังชัด ข้าพเจ้า ขอให้คำมั่นว่า ข้าพเจ้า จะส่งเสริม และสนับสนุนให้สมาชิกใหม่ ที่ข้าพเจ้า เชิญเข้ามา ได้เป็นสมาชิก ที่ดี มีคุณภาพ พร้อมจะให้คำแนะนำ และดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ท่านเหล่านี้ เป็นสมาชิก ไลออนที่ดี ตลอดไป มือลงครับเชิญนั่งลง เพื่อนแล้วสมัยครับ บัดนี้เทียนที่ท่านจุดคำปฏิญาณที่ท่านให้นั้นได้สะท้อนถึงความมีจิตอาสาของท่านความเอื้ออาทรของท่าน และที่สำคัญคนที่ตกทุกข์ได้ยากกำลังรอความช่วยเหลือจากพวกท่านทุกคน
ก็สวัสดีครับท่านสมาชิกใหม่บัดนี้นะครับท่านได้เป็นสมาชิก องค์กรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสู่อ้อมอกของพวกเราภาค สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยแล้วก็ขอยินดีนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ท่านนะครับมีความสุขในการเป็นไลออนสนุกกับการบริการ ครับขอบคุณครับ
เนื่องจากเรายกขึ้นมาแบบโบรชัวร์เมื่อเช้า เมื่อกี้ถือมือขวามือซ้ายกดไลค์ อ่ะสวยมาก สวยมาก คนที่ดีใจนอกจากผู้ว่าของท่าน อ่ะกลับมาวางเหมือนเดิม บัดนี้ท่านได้เป็น Lion เต็มตัวแล้ว ผมจะต้องประกาศว่าใช้ชื่อ Lion ไม่มี
เมื่อกี้ถือมือขวามือซ้ายกดไลค์
S ไม่มีซอเสือการันนำหน้าชื่อ โอกาสนี้รบกวนเพื่อน Lion เก่า เพื่อน Lion ใหม่ เพื่อนผู้นำ พวกเรายืนขึ้นปรบมือดังๆให้สมาชิกใหม่ทั้ง ไม่ต้องว่ายิ้มยิ้มโค้งโค้งเฉยๆปรบมือนานๆอีกหน่อย ยิ้มยิ้มเฉยๆรอยยิ้มรอยยิ้ม
Mission.
สวยมาก
Mission.
สวยมาก คนที่ดีใจมากกับเสื้อของท่าน
In my heart, here in my heart, here in my heart, I've got that lion spirit. Here in my heart, here in my heart today.